ค่ะเรามาทำซุปมะเขือกันก่อนอื่นต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ป้องกันมะเขือเราดำนะจ๊ะน้ำต้องเดือดก่อนทุกครั้งก่อนต้มมะเขือจ้านี่จ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้า นี่ใส่ลงไปสูงๆเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นน้ำร้อนกระเด็นใส่หน้าไม่สวยนะต้อง เอาลงไปต่ำๆแบบนี้จ้าจะต้มไปประมาณ25นาทีจ้าจนกว่ามะเขือเราจะสุกนะจ้าเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ต้มมะเขือสุกครบเวลาแล้วจ้า จะตักออกไปพักไว้เขาเย็นนะคะ ตั้งกระทะนะคะเราจะคั่วหอมกระเทียมกันต่อนะคะนี่ ตามใจชอบนะคะหอมเพิ่มความหวานกระเทียม พริกเขียวแดงนะคะเก็บจากสวน เราจะคั่วแบบเราจะใช้น้ำต้มไปด้วยในตัวนะคะ เพราะเราไม่ต้องการให้พริก กับหอมกระเทียมเขาไหม้นะคะ ช่วยน้ำต้มเพิ่มความสุกนะคะเพราะว่า ถ้าเกิดเราคั่วอย่างเดียวกระทะไหม้นะคะ เดี๋ยวจะก่อสารเกิดมะเร็งได้นะคะไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ปิดฝาหน่อยจ้าให้เขาอบอยู่ในนี้จ้ะ เดี๋ยวเรามาดูกันจ้า พอน้ำเริ่มแห้งนะคะ เราก็คั่วเขาต่ออีกหน่อยนึง วิธีนี้นะคะเขาสุกไปในตัวแล้วก็ จะไม่ไหม้จนเกินไปเพื่อสุขภาพเนาะ คั่วให้เขาเกรียมอีกนิดนึงไม่ต้องถึงกับไหม้เนาะมาดูกันจ้า เอาประมาณนี้เนาะเราก็ไปใส่ครกตำกันจ้ะ นี่พริกกระเทียม เมื่อกี้หอมกระเทียมมาตำ ค่ะพอเราตำได้ละเอียดประมาณนี้นะคะเราจะใส่เนื้อปลาย่างอันนี้เป็นปลาบาสะนะคะ ย่างเรียบร้อยแกะกระดูกแกะก้างออกเรียบร้อยถ้าเกิดใครไม่มีก็ใส่ทูน่ากระป๋องก็ได้เนาะหรือว่าใครมีปลาทูก็ได้ค่ะ เราจะตำเยอะๆนะคะวันนี้ ทำไว้เยอะๆแล้วก็สามารถแช่แข็งไว้ทานได้นะคะอยู่ในต่างแดนนะคะ เราก็ตำเนื้อปลากับพริกเข้ากันดี เรียบร้อยแล้วจ้าเราจะใส่มะเขือ ที่เราต้มเราเอา คั่วเขาออกแล้วนะคะ ต้มแล้วมาเด็ดออกทีหลังมันง่ายดี ใส่ลงไปเลยจ้า มะเขืออ่อนๆนะคะเด็ดมาไม่ชอบมะเขือแก่ๆก็เลยเด็ดตอนที่เขายังไม่ใหญ่มาก ค่ะ เราก็แค่จะตำให้เขาเข้ากันนะคะกดๆลงไปแบบนี้จ้ะ มะเขือนี่เราต้มเละแล้วนะคะเราไม่ต้องตำ ให้เขาละเอียดมากนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันจ้า เปลี่ยนจากครกมาเป็น ชามใหญ่ๆนะเพราะว่าครกเล็กจนเกินไปเราทำไว้เยอะๆนะคะนี่ จากนั้นนะคะเราจะใส่น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะลงไปค่ะ ลืมคนก้นนะ เราจะใส่รสดีนะคะประมาณปลายช้อนโต๊ะนะคะ ใครจะใส่ ผงนัวผงชูรสก็ได้นะแต่เราจะใส่รสดีค่ะ จะคนทุกอย่างเข้ากันดีจ้าเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ หอมน้ำปลาร้าสุดๆค่ะ เมนูนี้นะคะรับรองหมดข้าวหลายจานแน่นอนจ้า จ้าซุปมะเขือเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ1กะละมังใหญ่ๆเลยจ้าเนื้อปลาแน่นๆเลยจ้ะนี่ อันนี้เราไม่ใส่น้ำปลานะคะเพราะว่าน้ำปลาร้าต้มก็ เค็มมีความเค็มนะคะทานเค็มมากก็ไม่ดีเนาะ นี่จ้า ปรุงตามใจชอบได้เลยนะคะใครชอบผักชีต้นหอมก็มาโรยได้นะคะแต่ว่าเราจะ ยังไม่โรยนะคะเราจะทำไว้แบบนี้เราก็จะตักเป็นถุงๆนะคะใส่แช่ฟรีซไว้ทานนะคะเวลาเราอยากจะทานเราก็ออกมาละลายนะคะ ข้าวสวยร้อนๆคู่กับข้าวสวยร้อนๆไข่ต้มค่ะรับรองหมดข้าวหลายจานแน่นอนจ้า อร่อยมากๆเลยค่ะเข้มข้นนัวหอมปลาร้ามากจ้า มะเขืออ่อนจากสวนเลยจ้า แพ็คใส่ถุงเรียบร้อยจ้านี่จ้าได้5ถุงใหญ่ๆเลยนะคะ จะแช่ฟรีซไว้ อยู่ได้เป็นปีนะคะนี่ อันนี้จะเก็บไว้กินพรุ่งนี้เช้าก่อนไปทำงานจ้า นี่ค่ะ ซุปมะเขือเราจ้า ปลูกเองจากสวนนะคะนี่ก็อีกหนึ่งไอเดียนะคะสำหรับคนอยู่ต่างแดนนะคะ มะเขือเราปลูกได้เฉพาะหน้าร้อนค่ะ นี่จ้ะมาแชร์ไอเดียนะคะ แช่แข็งไว้ได้เป็นปีจ้า สวัสดีนะคะเจอกันคลิปต่อไปจ้า